สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่เกม konosuba fantastic days กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยตัวเกมก็มีการอัปเดตครั้งใหม่เข้ามานะครับนั่นก็คืออีเวนต์ใหม่แล้วก็ตู้กาชาใหม่นะครับผมซึ่งตู้กาชาใหม่ที่เข้ามาเนี่ยก็เป็นตู้ของตัวละครเซซิลี่แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับผมซึ่ง วันนี้เราไม่ได้มาเปิดกาชา วันนี้เราจะมาตีบอสกันก่อนนะครับผมเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาเปิดกาชากับตู้นี้กันนะครับ แหมผมบอกเลยว่าแต่เธอน่ารักมากเซซิลี่ใส่ชุดบันนี่แล้วมันดูโคตรเข้า และก็ตัวนี้นะครับผมมิซูรุกินะครับมิซูรุกิก็ชุดเด็กเสิร์ฟพนักงานบ่อยนะฮะ ก็สำหรับตู้นี้ผมคิดว่าเฉยๆมากเลยนะครับผมแต่ ถ้าอยากได้ผมขอเซซิลี่ดีกว่านะฮะ แต่วันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นอีเวนต์กันนะครับผม เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาเปิดกาชากันนะฮะ
バトルアリーナでは。
โอเค ซึ่งแน่นอนนะครับผมตั๋ว
敵が来たら帰り。
ในการเล่นอีเวนต์ก็สามารถหาได้จาก
戦う姿なんかを見せて
main quest นะครับผมซึ่ง
ファンが減ってしまう。
วิธีที่ได้ตั๋วเร็วที่สุดผมแนะนำเลยให้เล่นโหมด hard อันนี้จริงๆนะฮะ เล่นโหมด hard ใช้ตั๋ว skip ทุกรอบเลยแล้วตรงว่าเร็วแน่นอนนะฮะ อ่ะแล้วผมจะจัดทีมไว้ก่อนหน้านี้แล้วด้วย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทีมนี้นะครับผมเพราะผมไม่มีตัวละครอื่นแล้วนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นตัวละครแจกฟรีจากอีเวนต์ชุดว่ายน้ำครั้งก่อนนะครับผม
カズマの作った
อ่ะ ผมคิดว่าทุกคนก็น่าจะมีเซโลดินนะฮะ
近寄ると痛い目に遭いま。
ทุกคนก็น่าจะมีแหละเอาจริงๆ ไอริสดิน
これとっても美味しいんです。
ผมว่าไอริสดินทุกคนก็น่าจะมีเหมือนกันแล้วก็ ลินดินเหมือนกันนะครับผม
ほんとわ。
ถ้าถามผมว่าทำไมไม่ใช่ตัวละครอื่นเลย เอาจริงไหม ใช้อะไรได้อะ อันนี้คือถามจากใจตรงๆเลย จะใช้ตัวนี้เหรอ
美味しそうな
แต่ก็ นะมันใช้ได้ที่ไหนเรามันใช้ไม่ได้ ไม่ส่วนใช้ได้อีกอะเอาจริงๆ คือตัวละครธาตุดินเกมนี้มีน้อยอีกน้อยมาก คือไม่แค่ไม่มีตัวละครที่ไหนใช้ได้เลยนะครับผม สี่ดาวดินผมยังไม่มีเลยเอาง่ายๆคือจัดทีมยากมากนะครับทีมนี้ มา เราไปเริ่ม stage แรกก่อนเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะไล่ไปดูนะครับว่าจะไล่เล่นถึงระดับไหนกันนะฮะ ผมว่าด่านแรกก็น่าจะง่ายๆอยู่มั้ง
なまら燃えてきた。
โอ้โห
痛いです。
โดนเซโลผมตีไปแรงมาก
食べちゃうぞ。
เรียบร้อย easy มากเลยนะครับด่านแรก
私、頑張りました。
このスバ。
ไปอย่างรวดเร็วกันเลยนะครับผม เอาจริงๆตัวละครธาตุดินที่แนะนำใช้ในทีมนี้เนี่ยควรมีเซโลดินมากเลยนะครับ
このスバ。皆さんが一緒なら
เพราะเป็นตัวคิวและเป็นตัว damage ในตัวเด็ดตัวนะครับที่ควรมี
大丈夫です。いきますよ。
สำคัญมากเนี่ยดูโอ้โห
この一撃を受けてください。
เซโลผมยิงตั้ง 9,000 โคตรแรง เป็น3ดาวแท้ๆแต่ยิงโคตรแรง
みんなでご飯でも。
งานดีนะครับงานดี
このスバ。
ไปกันต่อยาวๆนะครับจนกว่าผมจะไม่ไหวนะ
このスバ。護衛は必要ありません。いやー、これが獣人の力だ。
ชิวๆผมบอกนะว่าไอเลือดดีมากเขามีโอกาสตีติด critical บ่อยมากเลยนะครับผม คือ ผมเลยอยากได้อินแฝงไงเพราะว่าโอกาสตีติด
僕、頑張ります。
critical มันเยอะมากโอ้โหคืออยากได้อะไม่ได้ซ้ำก็อยากได้แต่เปิดแล้วก็ไม่ออกก็เศร้าๆอยู่นิดนึงนะฮะ
みんなでご飯でもこのスバ。
ไป
このスバ。
ผมจะแพ้รอบไหนก็มาดูกันดีกว่านะครับผม
皆さんが一緒なら大丈夫です。私だって戦えるのです。僕、頑張ります。うわあ、これが獣人の力だ。これが獣人の力だ。
เอาจริงๆทีมผมตอนเนี้ยขาด damage หินมาก
ミーヤはやればできるぞ。
ถ้าผมเปิดตู้รถตัวละครใหม่ได้เนี่ยผมบอกเลยว่าช่วยได้เยอะเลยนะครับผม
みんなでご飯でも行かない？
คือจะช่วยได้เยอะมากอ่ะ
このスバ。
คือสำหรับผมตู้นี้คนเปิดนะฮะคนเปิดเลย Advance แล้วก็ไป Ultimate แล้วก็โอเค ไป
このスバ。レインとクレアには内緒ですよ。
โอ้โห เอาละเริ่มตีไม่เข้าแล้วนะครับ
やあ、私だって戦えるのです。おりゃー、勇者の末裔の名にかけて。はあ、なまらいたいぞ。
บอลมี่ตีติดตัดด้วยเหรอ
とりゃー、ここが腕の見せ所です。やあ、やめてくだ、いつでも行けます。また一緒にクエスト行きたいな。
อืม
このスバ。
มาดูไปก่อนดูไปก่อน
このスバ。
ถ้าสมมติไม่ไหวจริงเดี๋ยวผมจะใช้ทีมหลักผมแทนนะฮะ
あ、大丈夫でしょうか。おりゃー。はあ。やあ。ミーヤはやればできるぞ。おりゃー。痛いです。
โอ้โหตัน3
私だっていつでも行けます。準備できました。
แต่ก็ตีแค่ไม่เข้าเลยนะเนี่ยเอาจริงๆ
勝てたのは皆さんのおかげです。このスバ。
พระเจ้า อันเนี้ยผมซวยจริงๆนะเนี่ยเพราะผมไม่มีตัวละครดินไงมาแล้วระดับ ultimate แต่ยากสุดคือ extreme นะฮะผมขอให้ไหวแล้วกัน
このスバ。皆さんが一緒なら大丈夫です。ここが腕の見せ所です。
ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่
痛いです。やめてください。あ、えい。
ยังไหวจริงๆเหรอวะเนี่ย What the fuck
これが獣人の力だ。なまら痛いぞ。あ、いつでも行けます。獣人の野菜はうめえんだ。この一撃を受けてください。僕、頑張ります。準備できました。なまらやる気だ。痛いです。エクステリオン。岩石ボンバー。
แต่ก็เริ่มไม่ไหวแล้วเนี่ย โอเคทำงานดีมากเลยนะครับดีมากดีมาก
勝利の女神を見てください。このスバ。
ไหวจริงเหรอผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อว่าไหว
このスバ。
อย่างน้อยอันเนี้ยก็ต้องแพ้บ้างแหละเอาจริง
あ、大丈夫でしょうか。
ๆยังไหวอยู่อีกเหรอเนี่ยโอ้ตายแล้ว
やあ。痛いです。来ない。僕、頑張ります。
近づかないで。
อือหือ
お肉食べたい。
ผมบอกเลยตอนหลังมันตีแรงกว่านี้
この一撃は準備は万全です。
ถ้าเล่นบนโหดกว่านี้นะน่าจะตีแรงกว่านี้
ここが準備できました。なまらエクステリオン。
อือหือแม่งมี skill ติดชา
僕だって頑張ります。なまら気合い入れるよ。
10 วิ
食べちゃうぞ。
ยังทัน ผมขอคารวะตัวเองเลยได้ไหมเนี่ย
今日もお疲れ様。このスバ。
แต่ถ้าให้ผมเดาอ่ะอันนั้นไม่น่าไหวแหละ extreme ตาย นี่คือผมใช้ทีมกะหลัวมากเลยนะกะหลัวมากอะทีมโคตรง่อย อ่ะไปดูกันดีกว่า
このスバ。レインとクレアには内緒ですよ。
อ่ะเรียบร้อยตีไม่เข้า
この一撃を受けてください。おりゃー、私だって戦える
เรียบร้อยเลยอันเนี้ยเรียบร้อยเลยผมบอกเลย
のです。痛いです。あ、えい。
โอ้โหบอสไม่ยืนชิวมากเลย
痛いです。さあ、降参するなら今のうちだ。辛いけど頑
โอ
張ります。
้ย
近づかないで。
ตีแรงแท้
あ、おりゃー、来ない。いつでも行けます。気力は十分です。サイクリッドハイレスヒール。
อุ้ย
なまら痛い、
อาริชิ
なまらやる気だ。勇者の末裔の何か岩石ボンバー。いやー、
ทันเหรอ ไหวปะวะไหว
腹が減って力が出ない。
จริงจังวะ ไหววะ
うわー、アークプリーストの出番ですね。
เชี่ย พระเจ้า what the fuck เกือบไม่ทัน เอาอะ โอเคโอเคคารวะตัวเองเลยได้ไหม
お兄様、私やりました。
โอ้โห ผมว่านะผมต่อไม่ไหวแล้ววะ
このスバ。
อันนี้เหลือ2 วิเลยให้ตายเถอะ ลองกดเล่นๆดูสักทีแล้วกันลองดูดีกว่าว่าไหวไหมนะครับผม
このスバ。
แต่ให้ผมเดานะไม่ไหว
皆さんが一緒なら大丈夫です。降参するなら今のうちだ。私だって戦えるのです。おー、食べちゃうぞ。
ดีเซลโคตรแรง
敵はかなりの強者のようです。仕方ないな。今回だけだよ。
โอ้โห ไอริสผมไปแล้วไอริสผมไปแล้ว
なまら痛いぞ。辛いけど頑張ります。きっついのお見舞いするよ。うわ、大丈夫ですか？ミーヤ、もう無理だ。
เรียบร้อย
私の出番が来たような。準備は万全です。
หมดทีม
はあ、行くわよ。こんなのはどう？魔力は十分だよ。おお、大丈夫でしょうか。
หมดทีมจริงๆ
ごめんね。コーマの里に帰りたい。セイクリッドハイネスヒール。
ฮิวตัวเองนะโอเค
痛いです。
ถ้าผมเปิดกาชาตู้นี้แล้วได้ตัวละครหน้าตู้2ตัวเลยผมบอกเลยว่าอีเวนต์นี้ผมไหวนะฮะ
こんなところで死なれちゃ困るんですけど。
อ่ะ
このスバ。
งั้นเราจะมาลองอย่างอื่นแทน เรามาลองทีมตัวละครหลักของผมกันดีกว่านะครับผม ว่าจะไหวไหมนะฮะ ทีมนี้เหรอ ทีมหลักคือทีมนี้เหรอ ไม่เอาดาร์กเน็ตผมต้องเปลี่ยนตัวดาร์กเน็ตออก วิสตัวไหนดีกว่ากัน
静かにしてくださいね。
เอาแล้วไง
皆さん眠っているようですから。
คำถามมาอีกแล้ว วิสตัวไหนเก่งกว่ากันนะครับผม
あ、冷たい。やりましたね。こうなったら仕返しし
เฮ้ย
静かにしてくださいね。
วิชน้อยเก่งกว่าวะ What the fuck เอาจัดสิ
ご来店ありがとうございます。ご来店ありがとうございます。素晴らしい魔道具を皆さんへ。
เอาเมลิซ่าตัวนี้เหรอ เอามายืนคู่กับเมกุมินก่อน เพราะเมลิซ่าตัวนี้มันจะดีมาก
一緒にトレジャーハント
ลองไหม
行ってみる？
มา
このスバ。浜辺の視線を独り占めね。なんなの。お仕置きよ。いきますよ。うがせ。はあ。えい。やめてください。私の美貌に見とれてた？助けてください。
โหไม่ไหววะ
来ないで。我ながら無様ね。お手柔らかにどうぞ。覚悟してください。深淵より来たれ。
ทีมง่อยๆของผมเมื่อกี้ยังดีกว่าเยอะเลย
はあ。あと頼みましたよ。私の出番が来たよね。僕、準備は万全です。おお、大丈夫でしょうか。セイクリッドハイネスヒール。甘く見ないで。辛いけど頑張ります。ごめんね。
โอเคนะครับผม
アークプリーストの出番ですね。えい。
ผมคงต้องไปเปิดกระช้าแหละเอาจริงๆ โอเค คงมาได้เท่านี้นะครับผม
こんなところで。
このスマ。
ทีมที่ผมแนะนำก็เป็นทีมที่ผมใช้นะครับสำหรับคนงบน้อยจริงๆนะ ผมบอกเลยว่าสำหรับคนงบน้อยมากเนี่ยผมโคตรงบน้อย ตัว3ดาวหาง่ายมาก3ดาวหาง่ายมาก3ดาวหาง่ายมากตัวนี้ได้จากอีเวนต์ทุกคนก็น่าจะเล่นได้อีเวนต์แล้วเนาะหรือคนที่มาเล่นหลังอาจจะไม่ได้ตัวละครนี้ก็ไปหาตัวละครตัวอื่นแทนได้ นะครับผม เพราะว่ามันยังมีตัวละครที่ใช้แทนตัวนี้ได้นะครับก็คือตัวละครเดียวกันนั่นแหละ ก็จะเป็นตัวไหนเอ่ย ตัวเนี้ยธาตุดินแสงนะครับผม
美味しそうな果物だ
3 ดาวเปิดกระชาฟรีได้
な。
ใช้แทนกันได้ ใช้แทนกันได้นะครับผม ก็นี่ก็จะเป็นทีมงบน้อยที่ผมแนะนำให้จัดตามนะฮะ งบน้อยจริงๆ โคตรงบน้อยไม่มีอะไรจะใช้เยอะกว่านี้แล้วนะครับผม คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับมาสอนจัดทีมเล็กๆน้อยๆนะฮะ หวังว่าจะช่วย ท่านผู้ชมได้นะครับผมไม่มากก็น้อยนะ
戦う姿なんかを見せて
เพราะว่ามันยากจริงอีเวนต์นี้นะครับผม
ファンが減ってしまわないだろうか。
งั้นก็ว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ